วันนี้เป็นอีกวาระหนึ่งที่ผมและครอบครัวได้มาสั่งสมบุญที่ธุดงคสถานชุมพรแห่งนี้นะครับ
ดิฉันมีความปลาบปลื้มปีติใจมากเลยค่ะที่ได้มีโอกาสมาสร้างประตูห้องปฏิบัติธรรมแล้วก็สร้างถนน
วันนี้มาถวายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โน้ตบุ๊กขาตั้งกล้องแล้วก็หินแล้วก็ทรายเข้าวัด
ได้มาดูอาคารปฏิบัติธรรมที่จะสามารถรองรับพุทธศาสนิกชนได้ถึง หนึ่งพัน คนที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ ที่ได้ร่วมบุญฝ้าได้ร่วมบุญสร้างสถานที่ต่างๆแล้วก็สร้างถนนบุญอนันต์นะครับฝั่งขวามือของเราแล้วก็ทุกๆบุญที่ได้สั่งสมบุญณพุทธสถานลานธรรมแห่งนี้นะครับ
คืออยากจะทำมานานแล้วอะค่ะอยากจะมีบุญติดตัวข้ามภพข้ามชาติอะค่ะวันนี้ก็ได้มาดูผลของการที่ได้ร่วมบุญมาแล้วคราวนี้รู้สึกว่าใหญ่โตมากเลยค่ะแล้วก็ยิ่งรู้สึกทำให้ใจผ่องใสแล้วก็ใจกว้างเป็นปิติมากเลยค่ะ
ศาลาธรรมสภาเพิ่งได้เข้าไปเดินครั้งแรกสวยมากถึงยังไม่เสร็จทีแต่ก็เดินเข้าไปแล้วรู้สึกโล่งแล้วก็สวยงามมาก
ครอบครัวเรามองเห็นประโยชน์ตรงนี้ว่าถ้าคนไม่สามารถออกมาสั่งสมบุญกันได้เราก็น่าจะสามารถสั่งสมบุญออนไลน์ผ่านระบบโซเชียลที่มีอยู่นะครับเราก็จึงร่วมใจกันนะครับสั่งสมบุญถวายโน้ตบุ๊กถวายอุปกรณ์สื่อสารต่างๆเพื่อให้เกิดความสะดวกสบายทำให้การเผยแผ่มีเสถียรภาพยิ่งขึ้น
ได้ร่วมบุญหินนะคะยี่สิบดัมค่ะเอาบุญมาฝากทุกๆท่านนะคะ
อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ
เอาบุญมาฝากเพื่อนนักสร้างบารมีทุกท่านนะครับให้ได้บุญด้วยกันทุกท่านทุกคนเลยครับผม